Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. For love is just the same in a fortune or fame. Just give me.
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศาลาประชาคมบ้านโคกยาวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่มาและจุดเริ่มต้นของบ้านโคกยาวค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีข้อมูลที่เราต้องการรู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลที่เราอ้างอิงนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันยาวมาก ฉะนั้นเราจะมาสรุปสั้นๆ ในหัวข้อที่ว่าที่มาและจุดเริ่มต้นของบ้านโคกยาวค่ะ บ้านโคกยาวนะคะ มีจุดเริ่มต้นมาจากการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยของประชากรบ้านหนองขามค่ะและราว80 ปีก่อนนะคะ บ้านหนองขามนะคะ ขึ้นตรงกับตำบลปลาค้าวอำเภออำนาจจังหวัดอุบลราชธานี แต่เนื่องจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะคะ ค่อนข้างที่จะคับแคบ และมีประชากรจำนวนมากทำให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายภายในหมู่บ้านนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องโรคระบาดค่ะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะอาจจะยังไม่ได้มีการรักษาแบบเข้าถึงในตัวชุมชนมากนักทำให้ประชากรบางส่วนนะคะ เชื่อว่าหมู่บ้านเกิดอาเพศค่ะ ประชากรบางส่วนนะคะ จึงเลือกที่จะย้ายบ้านของตัวเองนะคะ ไปอยู่ตามโคกนะคะ หรือว่าไปอยู่ตามปลายนาค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นโคกเก่าและโคกเหล่านะคะ จนกระทั่งปีพศ 2527 นะคะ ทางกระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายในการแบ่งเขตการปกครองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ทั้งโคกเก่าและโคกเหล่านะคะ ยังอยู่ในเขตปกครองของบ้านหนองขามค่ะ แต่หลังจากมีนโยบายออกมานะคะ ก็ได้มีการจัดตั้งอีกหนึ่งหมู่บ้านขึ้นนะคะ นั่นก็คือบ้านโคกยาวค่ะ คือเราเปลี่ยนจากโคกเหล่านะคะ เป็นบ้านโคกยาวค่ะ และที่มาของชื่อบ้านโคกยาวนะคะ เพราะว่าลักษณะพื้นที่ของหมู่บ้านนี้นะคะ จะเป็นลักษณะโคกสูงนะคะ ก็คือจะเป็นโคกขึ้นไป แล้วก็ถนนรอบหมู่บ้านนะคะ มีระยะทางที่ค่อนข้างที่จะยาว จึงได้ชื่อว่าบ้านโคกยาวนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะก็คือประวัติและที่มาของบ้านโคกยาวนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดหนองขามนะคะ เป็นสถานที่หนึ่งอีกสำคัญนะคะ ของบ้านโคกยาวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาพูดในหัวข้อข้อมูลพื้นฐานของบ้านโคกยาวค่ะ มีอะไรบ้างคะ
จำนวนประชากรทั้งหมด 256 นาย แบ่งเป็นชาย 127 คน แบ่งเป็นหญิง 129 คน จำนวนครัวเรือน 76 ครัวเรือน อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่นะครับ เกษตรอาชีพหลักเกษตรกร อาชีพรองรับจ้างทั่วไป พื้นที่ของหมู่บ้านนี้ทั้งหมด 1,191 ไร่ 89 งานครับผม
ทรัพยากรธรรมชาติ บ้านโคกยาวมีทรัพยากรธรรมชาติหลักๆ 4 อย่าง 1. น้ำ บ้านโคกยาวนะคะ มีชลประทานกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี 2. ดิน บ้านโคกยาวนะคะ มีพื้นที่ในการทำเกษตรมากมายค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูการทำนาค่ะ ชาวบ้านบางครัวเรือนนะคะ ก็ใช้ในการปลูกมันสำปะหลังแทนค่ะ 3นะคะ ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ นอกจากที่เราจะมีทรัพยากรดิน ทรัพยากรน้ำแล้วนะคะ เราก็มีทรัพยากรป่าไม้นะคะ เนื่องจากนะคะบ้านโคกยาวของเรานะคะ เป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรนะคะ อย่างเช่นสวนยางค่ะวันนี้ค่ะมาดู นี่ก็จะเป็นผลงานที่กรีดมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสวนผัก สวนหญ้า แล้วก็สวนมันสำปะหลังค่ะ 4. ทรัพยากรอากาศ เนื่องจากว่าเรามีทรัพยากรป่าไม้ค่อนข้างมาก จึงทำให้บ้านโคกยาวนะคะ มีอากาศสดชื่น
And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. I want you to stay till I'm in the grave, till I rot away, dead and buried, till I'm in the casket you carry. If you go, I'm going too. 'Cause it was always you.
ค่ะ ต่อจากที่เพื่อนๆพูดมานะคะ เราก็จะมาพบกับสถานที่สำคัญของบ้านโคกยาวนะคะ นี่ก็คือวัดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาการประเรียนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
And if I'm turning blue, please don't save me. Nothing left to lose without my baby. Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but maybe I.
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะคะ ต่อไปเราก็จะไปต่อกันที่อื่นแล้วค่ะ Let's go ค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ นี่คือสถานที่ที่2ของบ้านโคกยาวนะคะ เป็นชลประทาน เป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้สำหรับการเพาะปลูกของชาวบ้านค่ะ ค่ะ ต่อจากชลประทานนะคะ จะเป็นสถานที่ที่3คือหอประชุมหมู่บ้านค่ะ ไว้สำหรับการประชุมหรือทำกิจกรรมของหมู่บ้านค่ะ เราก็จะมาพบกับสถานที่สำคัญแหล่งสุดท้ายนะคะ คือโรงเรียนบ้านขามนาเพียงโคกยาวค่ะ เป็นโรงเรียนของ เด็กปฐมวัย แล้วก็เป็นแหล่งการเรียนรู้ของเด็กค่ะ
Wasn't better alone. Can't change the weather. Might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more.
หัวข้อที่ 5 นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ 1. ทรัพยากรน้ำ เช่น การทิ้งขยะลงในแม่น้ำ อย่าทิ้งนะ มันเป็นการสร้างขยะลงในแม่น้ำ
อ๋อ ขอโทษนะ
2. ทรัพยากรอากาศ และนี่นะคะ เป็นร่องรอยในการเผาขยะในชุมชนของเรา 3. ทรัพยากรต้นไม้ ชาวบ้านของเรานะคะ มักจะนิยมตัดต้นไม้ทำให้ ออกซิเจนของเราน้อยลง และทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ค่ะ
Nothing left to lose without my baby.
ครับหลังจากที่เพื่อนพูดถึงปัญหาทรัพยากรไปแล้ว ผมจะมาพูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับ
ที่1นะคะ นั่นก็คือปัญหาในการใช้ทรัพยากรน้ำ โดยเรามักจะเห็นชาวบ้านในชุมชนนะคะ ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ ซึ่งเมื่อเราพบเจอนะคะ เราจะห้ามปรามและรณรงค์ให้เห็นถึงผลเสียในการทิ้งขยะลงในแม่น้ำ เพราะการทิ้งขยะลงในแม่น้ำจะทำให้เกิดมลพิษทางน้ำ ขยะที่ถูกทิ้งลงไปจะทำให้ น้ำเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น และปนเปื้อนสารเคมีอันตราย ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำที่นำมาใช้ และสิ่งมีชีวิตในน้ำ เป็นการทำลายระบบนิเวศ ขยะที่สะสมในแม่น้ำลำคลองจะทำให้สัตว์น้ำขาดอากาศหายใจและสารอาหาร ส่งผลให้ประชากรสัตว์น้ำลดลง และระบบนิเวศเสียสมดุลค่ะ ปัญหาในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่2นั่นก็คือปัญหาในการใช้ทรัพยากรอากาศ โดยเรามักจะพบเจอชาวบ้านเผาขยะแบบไม่ถูกต้อง เผาขยะที่ไม่จำเป็น โดยเมื่อเราพบเจอนะคะ เราจะทำการห้ามปรามและรณรงค์ให้เห็นถึงผลเสียของการเผาขยะ การเผาขยะนะคะ การเผาขยะ 1 กิโลกรัมจะทำให้เกิดฝุ่นขนาดเล็กที่มีอันตรายต่อสุขภาพ 19 มิลลิกรัมต่อวัน โดยสารพิษที่พบนะคะ ได้แก่เบนซินและไดออกซิน ซึ่งสารทั้งสองนี้เป็นสารก่อมะเร็ง สารพิษไดออกซินเป็นสารที่มีพิษสูง อันตรายต่อชั้นบรรยากาศ โดยปกติในวัสดุจะไม่มีสารนี้อยู่ แต่จะเกิดขึ้นเมื่อขยะถูกเผา หลังจากที่เรารณรงค์ให้เห็นถึงผลเสียในการเผาขยะนะคะ เราก็จะรณรงค์ให้ชาวบ้านนะคะ หันมาแยกขยะก่อนเผาค่ะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ขยะบางอันนะคะ มีประโยชน์มากขึ้นและลดมลพิษในการเผาขยะลดลงค่ะ การแยกขยะนะคะ หัวใจสำคัญในการแยกขยะนะคะ ก็คือทำให้ขยะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และลดปริมาณขยะที่ถูกเผา การแยกขยะโดยการคัดแยกเป็นขยะที่ง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือแยกเป็นอินทรีย์และอนินทรีย์ จากนั้นแยกอนินทรีย์เป็นขายได้และขายไม่ได้ เพื่อให้สามารถนำขยะไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด และยังสามารถแยกได้เองตั้งแต่ที่บ้านด้วย